สวัสดีครับพบกับรายการเดินหน้าประเทศไทยวันนี้กับผมพัฒน์ จึงการกุลนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังวันนี้ผมมีข้อมูลน่าสนใจจากกระทรวงแรงงานมาฝากกันเรื่องของตัวเลขประชากรคนไทยในวัยกำลังทำงานหรือว่าวัยแรงงานเนี่ยนะครับมีทั้งหมดทั่วประเทศจากฐานข้อมูลของภาครัฐอยู่ที่ประมาณ38กว่าล้านคนในจำนวนนี้มีผู้ว่างงานที่มีตัวเลขอย่างเป็นทางการ 300,000 กว่าคนคิดเป็นร้อยละก็ 0.9 ดูไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าในความเป็นจริงอย่างที่เราทราบกันอยู่นั้นตัวเลขผู้ว่างงานมากกว่านี้มากเลยทีเดียวนะครับนั่นจึงเป็นภารกิจสำคัญของรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกระทรวงแรงงานที่ต้องการให้คนไทยทุกคนมีงานทำเพื่อจะทำให้เศรษฐกิจไทยนั้นเติบโตได้อย่างเต็มศักยภาพนั่นเองพันธกิจทั้งหมดของกระทรวงแรงงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เป็นอย่างไรวันนี้เราจะพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราสองท่านด้วยกันนะครับท่านแรกดร.นพดล กรรณิกาที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและท่านที่สองคุณธนิตนุ่มน้อยท่านรองอธิบดีกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานครับสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนอื่นขออนุญาตเรียนถามทางท่านดร.นพดลก่อนละกันครับเรื่องของสถานการณ์ภาพรวมการจ้างงานทั้งหมดในประเทศไทยตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ
ก็โดยกลุ่มเป้าหมายทั้งประเทศเนี่ยมีประมาณ 38-39 ล้านคน
ครับ
ในจำนวนนี้เนี่ยเราได้ข้อมูลมาว่าประมาณ60%ของคนทั้งหมด 38 ล้านคนเนี่ยมีงานทำในช่วงเวลาที่ทำการสำรวจเพราะฉะนั้นจะมีคนอีกประมาณ
ครับ
30 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่ ยังไม่มีงานทำ
แต่ในตัวเลขที่เป็นทางการคนว่างงานน้อยมากเลยทำไมความเป็นจริงมันถึงสวนทางกันกับข้อมูลนะครับ
ครับ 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 เราเอาข้อมูลจากการที่เขาตอบคำถามแรกนะครับ
ครับ
มาทำการพิจารณาเพราะว่าในกลุ่มนี้เนี่ยมันจะมีการทำงานนอกฤดูกาลการทำงานที่กำลังระหว่างที่ยังไม่แน่ใจว่าจะมีความมั่นคงมากน้อยเพียงใดเราคนเหล่านี้มาเป็นกลุ่มเป้าหมายของเราเพราะนั้นจะมีประมาณหลาย10-20
ครับ
ล้านคน
ที่ว่างงานที่ไม่ได้มีงานสม่ำเสมอ
ที่เรากำลังดูแลอยู่พยายามที่จะ
ครับ
ประคับประคองทำให้เขามีความมั่นคงในชีวิต
ครับ
ดังนั้นตามแนวนโยบายของพระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านอยากจะให้หน่วยงานต่างๆของกระทรวงทบวงกรมต่างๆเนี่ยมีโครงการที่เป็นประโยชน์ก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนทุกคนทุกกลุ่มทุกกลุ่มเป้าหมายทุกพื้นที่
ครับ
กระทรวงแรงงานโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์เนี่ยท่านก็มีนโยบายว่าต้องให้คนไทยเนี่ยมีงานทำ เมื่อมีงานทำแล้วเนี่ยทักษะต้องดีด้วยมีทักษะดีเงินก็จะดีแล้วก็จะมีความสุขมีหลักประกันที่มั่นคงในชีวิต
ครับ
ดังนั้นพอมองแนวนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าคนไทยต้องมีงานทำเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของกรมจัดหางาน ทักษะดีเนี่ยก็จะมีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
ครับ
มีเงินดี ก็คือมีสวัสดิการที่ดีเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
ครับ
มีความสุขมีหลักประกันมั่นคงในชีวิตเนี่ยก็เป็นเรื่องของสำนักงานประกันสังคม
แปลว่าเป้าหมายทั้ง4เนี่ยก็คืออยู่ในพันธกิจของหน่วยงานกระทรวงแรงงานทั้งหมดเลย
ของกระทรวงแรงงานโดยสำนักงานปลัดกระทรวงแรงงานเนี่ยท่านจะมีโดยปลัดกระทรวงเนี่ยท่านนครศิลปอาชาเนี่ยเดี๋ยวท่านจะมาพูดรายละเอียดของศูนย์บริการประชาชนแบบครบวงจร
ครับ
ให้สามารถมีชีวิตอย่างการทำงานบนเส้นทางชีวิตโดยประสบความสำเร็จในชีวิตของเขาเนี่ยก็คือ Smart Job Center นะครับ
ซึ่งกำลังเริ่มดำเนินการอยู่
ซึ่ง จะเปิดอย่างเป็นทางการเนี่ยกลางเดือนมกราคมท่านปลัด
อีกไม่นานแล้วนะครับ
กระทรวงเนี่ยใช่ครับท่านปลัดกระทรวงจะมาพูดรายละเอียดณวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องโครงการที่เราทำก่อนทำจริงทำทันที
ครับ
ตามสโลแกนของท่านนายกรัฐมนตรี ทำก่อนทำอะไรบ้างเราก็ทำการเปิดระบบออนไลน์ โดยประชาชนเนี่ยสามารถเข้ามาในระบบออนไลน์ได้พิมพ์คำว่ามองหางานต้องการคนกระทรวงแรงงานก็จะเข้าไปเจอเว็บไซต์ของกรมจัดหางาน
ครับ
สามารถที่จะกรอกข้อมูลนะสมัครสมาชิกแล้วก็กรอกข้อมูลไปว่าต้องการสมัครงานอะไรบ้างกรอกประวัติของตัวเองเข้าไป
อยากทำงานประเภทไหนพื้นที่อะไรยังไงใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะคลุมหมดทั้ง77จังหวัดของประเทศซึ่งถ้าในส่วนของนายจ้างเนี่ยเขาเข้ามาได้ด้วยมันจะมีส่วนของลูกจ้างส่วนของนายจ้างส่วนลูกจ้างก็มาทิ้งประวัติไว้นะแล้วก็ตรงกับสิ่งที่นายจ้างต้องการด้วยไม่ใช่เพียงแค่ทิ้งประวัติไว้อย่างเดียว
ครับ
นายจ้างเข้ามานายจ้างก็บอกว่าต้องการตำแหน่งอะไรบ้างเปิดไว้กี่อัด
คล้ายๆกระทรวงก็เป็นพ่อสื่อแม่ชัก
คล้ายๆอย่างนั้นแต่ดีกว่านั้นก็คือว่าเรามีระบบที่จะคณะบุคคลคณะเจ้าหน้าที่เนี่ยคณะทำงานเนี่ยที่จะคอยติดตามว่าหลังจากเขากรอกประวัติเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเป็นฐานข้อมูลแล้วเนี่ยก็จะมีคณะทำงานเข้ามาตามทุกคนเลย
จับคู่กัน ครับ
นะโดยสามารถที่จะโทรเข้ามาได้ที่ผู้ที่ต้องการเข้าสู่ระบบนี้นะครับ โทรเข้ามาได้ที่เบอร์1694นะครับ
1694นะครับ
1694นะครับจะมีคณะทำงานที่เราจะทำงานทำให้ประชาชนเห็นเลยนะแบบเรียลลิตี้เลยมีกล้องวงจรปิดมองไปที่คณะทำงานกำลังทำงานกันอยู่นะออนไลน์ด้วย ทำให้ประชาชนเห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่ทำจริงนะ
ครับ
ทำก่อนก็คือระบบออนไลน์ทำก่อนที่จะเกิด Smart Job Center แบบครบวงจรตึก3ชั้นซึ่งท่านปลัดจะมา
ครับ
พูดคุยในรายละเอียดทำจริงก็คือทำให้ประชาชนเห็นได้ว่าข้าราชการทำงานจริงๆนะมีระบบออนไลน์ประชาชนเข้ามามองได้เห็นได้เลยว่าเพราะมีกล้องวงจรปิด
ครับทุ่มเทนะเอาจริงเลย ครับ
เห็นข้าราชการกำลังทำงานเพื่อประชาชน
ครับ
และทำทันทีก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าตอนนี้เราทำแล้วนะ
ครับ
ก็จะคลุมทุกพอประชาชนโทรเข้ามา1694เนี่ยก็มองถ้าหากว่าต้องการทำงานก็แจ้งมาว่าต้องการทำงานก็จะมีคณะทำงานของกรมจัดหางานถ้าหากว่าเห็นว่าตัวเองมีศักยภาพหรือทักษะยังไม่เพียงพอฝีมือยังไม่เพียงพอต้องการพัฒนาฝีมือตัวเอง
ก็โทรมาเบอร์นี้ได้เหมือนกัน
ก็เบอร์นี้เลยครับ1694รวมทุกอย่างนะครับ
ก็เป็น one stop service เลยแล้วไม่ใช่แค่คนอยากหางานไหมครับนายจ้างก็โทรมาได้
ใช่ครับเพราะ ถูกต้องครับนายจ้างก็สามารถโทรเข้ามาได้ว่าต้องการอะไรอย่างเรามีคณะทำงานที่
อ๋อ ครับ
ตอบสนองความต้องการนายจ้างเราต้องการแมทชิ่งคือจับคู่ระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างนะครับ
ครับ ครับ
นอกจากระบบโทรศัพท์แล้วระบบออนไลน์แล้วยังมีระบบไปรษณีย์ด้วย สามารถที่จะเขียนมาได้นะครับผู้ที่ไม่มีโทรศัพท์ผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ก็ส่งมาทางไปรษณีย์แล้วก็มีคณะทำงานที่ทำงานให้กับประชาชนทุกพื้นที่ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย
ซึ่งถ้าเกิดทางไปรษณีย์หรือว่าทางอินเทอร์เน็ตออนไลน์นี้ปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ท่านผู้ชมสามารถจดแล้วก็ติดต่อเข้าไปได้
ครับ ใช่ครับใช่ครับระบบออนไลน์นี้ได้รับความร่วมมือจากกระทรวง
นะครับ
ICT เพราะตามแนวนโยบายของท่านรัฐมนตรีพณท่านรัฐมนตรีก็คือว่าให้กระทรวงต่างๆเนี่ยทำงานร่วมกันนะครับ
ครับ ครับครับ
แล้วก็มาที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์เนี่ยท่านก็ให้ทุกหน่วยงานเนี่ยบูรณาการกันภายในกระทรวงด้วย
ครับ
ก็จึงเกิดแนวทางเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนแบบนี้ครับ
ครับเวลาของเราค่อนข้างจะมีน้อยผมขออนุญาตไปประเด็นหลังจากที่ท่านที่ปรึกษาได้บอกไปแล้วว่าสำหรับคนที่อยากจะหางานหรือว่าเป็นนายจ้างในส่วนของงานที่อยู่ในระบบก็คือเป็นลูกจ้างนายจ้างอันนี้ก็คือสามารถติดต่อเข้ามาได้1694แต่ในส่วนของทางท่านรองอธิบดีครับมีอาชีพงานอิสระจำนวนมากเลยที่อยู่ใน หลายพื้นที่ทั่วประเทศอันนี้ท่านรองมีแนวทางที่จะช่วยเหลือประชาชนเหล่านี้ยังไงบ้างครับ
ครับก็ขออนุญาตต่อจากท่านที่ปรึกษานะครับว่าปัจจุบันนี้เรามีแรงงานที่อยู่นอกระบบเลยครับประมาณ
ครับ
22 ล้านคนนะครับตัวเลขกลมๆซึ่งคนเราเนี่ยอาจจะไม่ชอบทำงานเป็นลูกจ้างหรือว่าอาจจะไปหางานทำตามโรงงานแล้วก็ยังหาตำแหน่งไม่ได้
ครับ
ในส่วนตรงนี้เราก็มีการส่งเสริมการประกอบอาชีพอิสระนะครับซึ่งในการประกอบอาชีพอิสระเนี่ยเราก็เป็นไปตามท้องถิ่นนะครับท่านอยู่ตรงไหนท่านก็สามารถจะทำตรงนั้นซึ่งในเรื่องข้อมูลอาชีพเนี่ยเรามีให้บริการอยู่ประมาณ200อาชีพนะครับคือไม่ใช่เป็นอาชีพใหญ่โตนะครับเป็นอาชีพที่ประกอบแล้วสามารถที่จะเลี้ยงชีพตัวเองได้
คือไม่จำเป็นต้องมีนายจ้างก็คืออยู่ได้ด้วยตัวเองนะมีวิชาชีพไป
ครับผม ทีนี้เราก็จะมีข้อมูลชื่ออาชีพว่าทำอะไรแล้วก็ถ้าจำเป็นต้องไปฝึกเพิ่มเติมนะครับก็จะมีทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยก็จะสรรหาวิทยากร
ครับ
มาฝึกอาจจะใช้เวลาสัก1 วันหรือ2 วันพอทำได้เสร็จแล้วถ้าท่านไม่มีทุนในการประกอบการเนี่ยทางกระทรวงแรงงานโดยกรมการจัดหางานเนี่ยนะครับก็จะมีเงินกองทุนสำหรับผู้รับงานไปทางที่บ้านซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราให้กู้ได้สูงสุดถึง
ครับ
200,000 บาท
ครับ
นะครับรายละเอียดเนี่ยสามารถที่จะสอบถามที่สำนักงานจัดหางานทุกจังหวัดได้ว่าการที่จะมากู้เงินต้องทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็ข้อมูลอาชีพอิสระด้วยครับในเบื้องต้น
อ๋อ ครับ สนใจอยากจะเป็นคนมีอาชีพอิสระคือรักที่จะไม่มีเจ้านายนะฮะเป็นนายของตัวเองก็ติดต่อไปได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดเลย
ครับผม ทุกจังหวัดเลยครับ
จะมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการบอกว่าอาชีพอิสระเหล่านี้มีอะไรและจะพัฒนาทักษะฝีมือได้ยังไงบ้าง
ครับ
เวลาของเราน้อยจริงๆนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นโอกาสนี้อยากจะขอให้ทางท่านที่ปรึกษาเป็นคนกล่าวสรุปปิดท้ายแล้วกันสำหรับแนวทางของกระทรวงแรงงานที่ทำให้คนไทยทุกคนทั่วประเทศเนี่ยมีงานทำและเศรษฐกิจเติบโตกันทั่วหน้า
ก็ตามที่พระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องการให้แต่ละกระทรวงทบวงกรมเนี่ยมีโครงการที่เป็นประโยชน์สุขกับประชาชน และก็บูรณาการร่วมกันเพราะฉะนั้นกระทรวงแรงงานโดยท่านพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์เนี่ยจึงมี แนวนโยบายว่าคนไทยต้องมีงานทำทักษะดีเงินดีมีสุขถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาที่1694นะครับเราจะมีคณะทำงาน
ครับ
เปิดให้เห็นได้เลยทีเดียวว่าเรามีข้าราชการที่บริการประชาชนเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนอย่างแท้จริงนะครับ โดยงานนี้โครงการนี้เป็นระบบออนไลน์ ร่วมกับกระทรวง ICT และก็หน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ และนอกจากนั้นยังมีโทรศัพท์ 1694 เนี่ยช่วยได้ และรวมไปถึงถ้าประชาชนท่านใดไม่มีโทรศัพท์เข้าถึงอินเทอร์เน็ตไม่ได้ ก็ทางไปรษณีย์ผมยังอยากเชิญชวนอบต.ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นกระจายอยู่ทั่วประเทศตอนนี้เนี่ยนำเว็บไซต์เนี่ยของกระทรวงแรงงานเข้าไป ประชาชนอยู่ในพื้นที่ของท่าน ก็อยากจะหางานบัณฑิตจบใหม่ยังไม่มีงานทำกลับไปชุมชน อยากจะหางานก็เข้ามาที่อบต.
ครับ
ค้นหาครับว่ามองหางานต้องการคน
ครับ
เราพร้อมบริการรับใช้ประชาชนครับ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับนั่นเป็นหลากหลายช่องทางสำหรับพี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วประเทศที่จะติดต่อเข้ามาอย่างกระทรวงแรงงานเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านมีงานทำนะครับแต่ว่าอย่างง่ายที่สุดนอกจากปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้แล้วโทรเข้ามาได้ที่หมายเลข1694เพื่อที่ทำให้คนไทยทุกคนมีงานทำเศรษฐกิจไทยจะได้โตอย่างแข็งแรงยั่งยืนนั่นเองหมดเวลาของรายการเดินหน้าประเทศไทยประจำวันนี้แล้วผมพัชจิงการกุลและทีมงานขอบคุณสำหรับการติดตามพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ